สวัสดีนะครับสวัสดีเพื่อนๆนะ คลิปนี้นะ อยู่กับหนางานไถพรวนนะ ไถ เตรียมที่จะบ้านเขานะครับ เพื่อนกับฝนตกลงมานะครับ งานก็เขามาเริ่มเขามาหลายนะครับ มีออกงานครับเสียเต้ยพี่น้องนะครับ จอเดีย50 50E นะ มันเป็นผาน6นะ เฮ้ยเพิ่นของเสียเต้ยเป็นผาน7นะของผมเป็นผาน6นะพี่น้องครับ นี่เป็น ไถนาเบิกไม้นะ ไถ รอบเครื่องเบาๆนะ1,200 1,300นะ ครับ เพิ่นผ่าน724นะผมผ่าน624นะ ของ ตาซ่านนะ ไปกันเลยสบายนะ ผ่าน6กับผ่าน7นะ บ่ได้ถ่ายทำคลิปมาโดนนะพี่น้องนะ บ่ได้ คลิปลงช่องโดนแล้วนะ คือ ช่วงมันก็ฝนมาตกนะงานบ่มีครับ แปลงนี้นะประมาณ25 ไร่นะ ใจไงพี่น้องนะ นี่ก็เหลืออยู่1 2 3 4นะเหลือ4ให้ก็แล้วนะ ครับเสียเตยกับไถอยู่ทางคุณนะ ไถวนอยู่ทางฝั่งทางคุณนะ ฝนตกมากเมื่อคืนนะ ไอ้ ว่าไงนะ ผานตัวนี้นะครับใส่ดีพี่น้องครับ เหมาะสำหรับรถรุ่นนี้เลยนะครับ ตัวเก่าคือผมปล่อยออกนะครับ ไปเทิร์นเอาตัวนี้มานะ ต่างกันหลายพี่น้องนะ ตอนนั้นมันจะเป็นช่วง11นะครับ ตัวนี้จะของตาฟ้าตัวนี้จะเป็นช่วง12นะพี่น้องครับ ตัวนี้จะ ผานยาวกว่านะครับ ยาวกว่าใหญ่กว่านะครับโค้งมันนะครับ ไถเขาดีกว่าพี่น้องนะครับ การกบฟางก็ ถือว่า มาต่างจาก CMP นะครับ แต่ข้อดีก็คือมันไถเขากว่านะครับสูดินแข็งนะพี่น้องครับมันงัดดีๆนะครับ คือตัวเดิมของผมเนี่ยมันไถไม่เข้านะพี่น้องครับ แต่ว่าประเภท ดีนุ่มนะครับ ตัวเดิมนะครับไถดีนะครับ ไถนี่ก็ประมาณ4 ไร่ ได้นะครับไถนี่นะ4เกือบ5 ไร่นะครับ นี่ก็เป็นหน้างานของเสียเต้ยนะครับ ช่วงงานเยอะๆนะครับงานหลายๆนะครับจังหน่อยนะครับแต่ ถ่ายคลิปพี่น้องได้เบิ่งลงช่อง ทุกมือนะครับ ช่วงมันแรงอยู่ดีนะครับเดี๋ยวโซนบ้านผมนะครับบ่มีงานเลยนะครับ ฝนตกยากพี่น้องปีนี้ครับ ก็คือปีที่แล้วนะครับ ปีนี้ ฝนตกหลายเนี่ยนะ ฐานปัญญาเขาเรียกก็ผมจังหน่อยนะครับ คือฐานมันหนักนะครับ พ่วงไงนะครับเป็นพ่วงใบที่6นะครับ แต่เพิ่นไม่เป็น ฐาน7 24นะครับ ช่วง11นะครับ11นิดๆนะครับ ช่วงนี้บักหอยหลายพี่น้องนะครับ นี่นะครับ เจ้ามาเก็บบักหอยนะครับ หอยเชอรี่นะครับ หลายดีนะพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้นะผมไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้านะพี่น้องนะ